และเรามาพูดถึงข้อดีของการฉีดโฟมใส่ทุ่นเหล็กกันดีกว่านะครับ ข้อดีข้อที่1ครับก็คือว่าช่วยป้องกันสนิมจากภายในนะครับ ไม่ให้เกิดสนิมนะครับ เนื่องจากว่าเวลาทุ่นนะที่อยู่นานๆแล้วอากาศข้างในร้อนอบอ้าวจะเกิดเป็นไอน้ำหยดมานะครับ แล้วก็จะตกอยู่ใต้ท้องพื้นของทุ่นนั่นเอง จะทำให้เกิดสนิมจากภายในนะครับ แล้วก็สนิมจากภายนอกครับทำให้ทุ่นผุไวนะครับ และการฉีดโฟมนะครับก็จะชะลอการผุจากภายใน ซึ่งภายในจะไม่มีการผุของทุ่นเลย จะผุจากภายนอกทำให้ทุ่นสามารถใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และข้อ2ครับพอฉีดโฟมไปแล้วนะครับ ทุ่นก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีมวลของโฟมอยู่ในนั้น ไม่มีอากาศอยู่ในนั้นครับ การรับน้ำหนักก็จะได้เพิ่มมากขึ้นเป็น ประมาณ 50% เลยนะครับ ที่จะรับน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทำให้การทรงตัวได้ดีขึ้น ไม่เกิดการโคลงเคลงเพราะว่าไม่มีอากาศอยู่ในนั้นแล้วจะเป็นโฟมทั้งหมดนะครับ และข้อ3นะครับก็คือว่า ทุ่นจะไม่รั่วอีกต่อไปนะครับ เพราะว่ามีโฟมอยู่แล้ว ถ้าเกิดการรั่วซึมหรือว่าทุ่นเนี่ยเกิดเป็นสนิมแล้วรั่วจากภายนอกเข้ามาก็จะติดโฟมครับทำให้ทุ่นไม่สามารถจมได้นะครับ แล้วก็จะสามารถคงอยู่สภาพเดิมได้นะครับ ข้อ4นะครับก็กันสัตว์ต่างๆนะครับ ที่เวลารั่วแล้วเข้าไปอยู่ในอาศัยในทุ่นนะครับทำให้ทุ่นเนี่ยเกิดเป็นมีเศษขยะหรือว่าเศษขยะต่างๆนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในทุ่นทำให้ทุ่นเกิดสนิมหรือว่าความสกปรกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ข้อ5นะครับก็เสริมความแข็งแรงทนทานนะครับให้กับทุ่นนะครับ สามารถเชื่อมโครงสร้างต่างๆ ได้รับน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และทุ่นเนี่ยสามารถอยู่ได้คงทนมีอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปีครับและอันนี้ก็เป็นข้อมูลหลักๆนะครับของการฉีดโฟมใส่ทุ่นเหล็กของเราครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเรามาได้เลยครับ